แสดงความยินดีด้วยนะครับยูกิเพ็ญผกาครับ
จากคณะหมอลำงามวิหกนั่นเองนะคะสวยจริงๆ
หมอลำคนสวยคนนี้ ใช่ครับ การร้องหมอลำนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะ
ใช่ค่ะ
ยากมากครับ นี่ฮะ ยินดีด้วยเลยครับ
อายุยังน้อยแต่ความสามารถเธอล้นเหลือจริงๆนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ พ่อแม่อันเป็นที่รักของหนูนะคะ ขอบคุณผู้บริหารวงหมอลำเสียงวิหคที่ให้โอกาสหนูนะคะ แล้วก็ขอบคุณรางวัลอันทรงเกียรติรางวัลดีๆจาก Fever Award นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยขอบคุณนะคะพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านนะคะ ที่คอยให้กำลังใจคอยสนับสนุนหนูมาตลอด ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจนะคะตื่นเต้นค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีกับน้องยูกิด้วยนะคะและแน่นอนว่าปีนี้แหมหมอลำก็ fever จริงๆเลยนะ
ค่ะก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ Fever Award แล้วก็ขอบคุณ Super Fever นะคะ คะแนนสูงสุดในงานอันดับที่สี่นะคะ ขอบคุณแฟนๆที่รับชมทางบ้านค่ะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำทุกๆคนนะคะ ที่คอยให้กำลังใจหนูมาตลอดค่ะ ขอบคุณทุกคะแนนโหวตขอบคุณทุกพลังรักขอบคุณทุกแรง support นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ยินดีด้วยครับ
แค่เสียงขอบคุณกับสวัสดีเขาก็หวานหวาน